ไมนด์ คอร์ปอเรชั่น ไทยแลนด์ เซ็นเตอร์ ได้ตระหนักและเห็นถึงผลกระทบอันร้ายแรงจากจำนวนขยะพลาสติกที่มีปริมาณเพิ่มขึ้น และส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมในทุกๆวัน พร้อมกับปัญหาในการขาดแคลนของอุปกรณ์ทางการแพทย์ในภาวะโรคระบาดโควิด สิบเก้า ไมนด์ คอร์ปอเรชั่น ไทยแลนด์ เซ็นเตอร์ จึงได้ริเริ่มในการดำเนินโครงการ The Beauty with Better Nature ความงามกับธรรมชาติที่ดีกว่า เพื่อสร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมให้กับกลุ่มเป้าหมาย และสามารถสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ในภาวะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พร้อมทั้งสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรในนโยบายด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โครงการ The Beauty with Better Nature จะดำเนินการจัดทำตู้รีไซเคิลในพื้นที่กรุงเทพมหานครตามจุดต่างๆ ได้แก่ บริเวณสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สิบ สถานี เนื่องจากมีผู้ไปใช้บริการเป็นจำนวนมาก ให้ผู้ที่สนใจต่อโครงการได้บริจาคขวดพลาสติกรีไซเคิล และทางบริษัทจะนำพลาสติกรีไซเคิลเหล่านั้นไปรีไซเคิลเป็นชุด พี พี อี เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดการใช้พลาสติก และช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งการดำเนินโครงการตลอดภายในหนึ่งปีของครั้งนี้ ทางโครงการได้ตั้งเป้าหมายว่าจะสามารถส่งพลาสติกรีไซเคิลเพื่อนำไปผลิตเป็นชุด พี พี อี ได้จำนวน หนึ่งพัน ชุด โดยโครงการ The Beauty with Better Nature มีระยะเวลาเริ่มโครงการตั้งแต่เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า